เป็นเด็กไทยไม่กินหวานกันนะคะ เย้
โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดสระบุรีพิบูลสงเคราะห์ 2 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 167 คน และมีบุคลากรครูทั้งสิ้น 15 คน บริหารงานโดยนางดาริน จ้ายทองอยู่ ในการจัดการมาตรการโรงเรียนอ่อนหวาน ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมออกกำลังกายหน้าเสาธงทุกวันพุธ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและสมบูรณ์ คุณครูมีการอบรมให้ความรู้ด้านการบริโภคอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ และลดการบริโภค ขนม ของหวาน น้ำอัดลม ซึ่งมีน้ำตาลในปริมาณที่มาก เสี่ยงอันตรายต่อสุขภาพ และให้นักเรียนได้ดื่มนมโรงเรียน เสริมแคลเซียม เพื่อความแข็งแรงของกระดูกและฟัน รวมทั้งให้พลังงานแก่ร่างกาย นอกจากนี้ยังให้นักเรียนได้แปรงฟันหลังจากรับประทานอาหารทุกครั้ง เพื่อป้องกันการเกิดโรคฟันผุในเด็ก ในการจัดการอาหารกลางวัน ทางโรงเรียนได้จัดทำเมนูที่หลากหลายให้ครบทั้ง 5 หมู่ มีทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน และไขมันดี ในปริมาณที่เหมาะสม
เฮ้ยเธอ ทำไมเธอตักน้ำตาลเยอะจัง มันไม่ดีนะ ใช่ใช่ มันไม่ดี เดี๋ยวก็เป็นโรคเบาหวานหรอก เธอวางน้ำตาลลงเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นผิวเธอก็จะแห้งแล้วฟันผุ
อุ้ยฉันไม่อยากฟันผุถ้างั้นเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเถอะเราไม่ต้องปรุงแล้ว
ไปไป เจลเราไปเอาน้ำกันไหม ไปสิ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำให้นะ เออเดี๋ยวเรารอตรงนี้นะ ได้ อ่ะ นี่เธอ เอามาให้
มาเรามากินก๋วยเตี๋ยวกันเถอะ
เฮ้ย วันนี้มันมีสลัดโรลของชอบฉันด้วย แล้ววันนี้ก็มีข้าวโพด
ฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากเลยนะ มากินกันเถอะ
เธอวันนี้เล่นอะไรกันดีอะ
กระโดดเชือกดีไหม
ไม่เอาอะเราอยากเล่นซ่อนแอบกว่าก็ได้นะ
โอเค
เธอรู้ไหมโทษของการกินหวานมีอะไรบ้าง จะทำให้อ้วนและฟันผุ
มีสิวและผิวแห้ง
และยังเป็นเบาหวานด้วยนะ
โอเค โอเค ถ้างั้นเราอ่ะกินของที่มีประโยชน์กันนะ
ได้ ชนแก้ว
สดชื่
เป็นเด็กไทยไม่กินหวานกันนะคะ เย้